การดำเนินกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการ 3.2-1 การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ไปพลางก่อน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่ OTOP ภาคอุตสาหกรรมเกษตรด้วยเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูป เทคโนโลยีทุ่นแรงที่พัฒนาได้แก่ เครื่องซีลสายพานพร้อมระบบไนโตรเจน ผลของการพัฒนาเครื่องซีลสายพานพร้อมระบบไนโตรเจน สามารถช่วยแก้ปัญหาคุณภาพของรอยซีล และเพิ่มคุณภาพของการแพ็คด้วยระบบไนโตรเจน ช่วยรักษาคุณภาพขนมไม่ให้แตกหักระหว่างการขนส่ง เพิ่มอายุการเก็บรักษาและชะลอการเสื่อมเสียคุณภาพ มูลค่ายอดขายจากยอดขายช่องทางออนไลน์ ที่เพิ่มขึ้นสามารถผลิตเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 3,700 ถุง คิดเป็นมูลค่า 12,500 บาทต่อเดือน หรือ 150,000 บาทต่อปี คิดเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นร้อยละ 16 เมื่อเทียบกับมูลค่ายอดขายเดิม จำนวนพนักงานจากเดิมแต่ละเดือนจ้างพนักงานเหมา 4 คน สัปดาห์ละ 5 วัน แพ็คบรรจุเฉลี่ยวันละ 2 ชั่วโมง คาดว่าประสิทธิภาพการทำงานของเครื่อง จะช่วยลดจำนวนพนักงานเหลือ 2 คน สัปดาห์ละ 5 วัน แพ็คบรรจุเฉลี่ยวันละ 1 ชั่วโมง คิดเป็นต้นทุนการผลิตที่ลดลง 3,000 บาทต่อเดือน หรือ 36,000 บาทต่อปี คิดเป็นลดลงร้อยละ 50 เมื่อเทียบกับต้นทุนเดิม ขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรม ภาคที่ 4